สวัสดีวัยรุ่น GTR ทุกคนด้วยนะครับ ผมซอฟคลิปสั้นครับ และคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Car Parking นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา R สามสี่ นะครับ หรือว่าไอ้ GTR ที่โคตรฮิตโคตรฮิตกันนี่แหละ คือคันนี้ขับกันเยอะมากเลยนะ R สามสี่ วันนี้ผมจะเอาเครื่อง สี่หนึ่งสี่ รอบ แปดพันห้าร้อย มาให้ดูนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำรอบ แปดพัน ไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอะไรที่มันแรงกว่ากันดีกว่าครับ ก็เป็นรอบ แปดพันห้าร้อย เดี๋ยวให้ดูก่อนเลย อ่า นี่เลย สี่หนึ่งสี่ แปดพันห้าร้อย นะครับ บั๊กแน่นอน แล้ว เอ็น เอ็ม เนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย แต่จริงๆ มันไม่ได้ต่างจาก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือว่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่าไหร่นะครับ
Okay.
คือตรง เอ็น เอ็ม เนี่ยค่ามันมีเท่ากัน ให้เราดูตรงรอบ แปดพันห้าร้อย ก็พอนะครับ คือมันจะเป็นล้อฟรีไง ถ้ารอบ แปดพันห้าร้อย ขึ้นไปมันจะชาร์จได้ เวลาเราใส่ เกียร์ N แล้วเราก็ชาร์จอย่างเงี้ย ล้อมันจะฟรี เหมือนรถบั๊กเลย เขาเรียกรถสองสเต็ปนะครับ คันนี้ก็เป็นรถสองสเต็ป เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆวิ่ง สี่ วิกันนะครับ แต่ก่อนอื่นให้ดูเกียร์ก่อนเลย ก็ใช้เกียร์นี้นะ ปรับแบบนี้เป๊ะๆนะครับ final จะอยู่ที่ ห้า แล้วเกียร์หนึ่งก็จะอยู่ที่ หก คือถ้าเกิดว่าสังเกตดูผมจะใช้เกียร์แบบนี้เกือบทุกคันเลยนะครับสำหรับรอบ แปดพันห้าร้อย เพราะว่ามันจะทำให้ล้อฟรีแล้วมันก็แรงนะครับ ปรับประมาณนี้เลยนะเกียร์ เอาแบบนี้เป๊ะๆ แล้วรับรองคุณวิ่งได้ สี่ วิแน่นอน แต่อย่าลืมนะครับ ก็ต้องมาที่เครื่องด้วย เครื่องนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะ ใส่แค่ล้อสปอร์ตนะครับ เออ ให้ล้อมันเป็นสปอร์ต คนส่วนใหญ่บอก เอ้ยพี่ทำไมล้อผมฟรีวะ มันใส่นี่ไง touring เนี่ยไอ้เส้นกลางเนี่ยมันเอาไว้ drift นะฮะ ไอ้เส้นเนี้ยเห็นใส่กันจัง ไม่รู้ใครไปแนะนำหรือยังไง มัน มันไม่ได้แรงนะครับ ไอ้ล้อ ล้อกลางเนี่ยอย่าไปใส่ ออฟโรดเนี่ยมันจะเอาไว้ไต่เขาใช่ปะส่วนสปอร์ตเอาไว้แข่ง ไอ้อันกลางนี่เอาไว้ drift นะ ส่วนใหญ่ล้อมันจะพังยาก ที่เขาใส่กันเนี่ยเพราะว่ารถบัสมันใส่กันเยอะ ล้อมันพังยาก ส่วนไอ้ fast gearbox นี่ก็ใส่ไปด้วยนะ ราคา สองหมื่น ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ใส่ไป แต่ชิ้นอื่นไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะครับ ไม่งั้น เอช พี คุณจะขึ้น เนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะมันจะบวก เอช พี ไปเรื่อยๆ รถมันจะพังเลยนะครับ มันจะไม่ใช่ สี่หนึ่งสี่ แล้ว ไม่ต้องไปใส่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรถขยะนะครับ แล้วช่วงล่างก็ประมาณนี้เลย เพราะว่ามันจะคุมดีนะ คือผมเซตไว้เป็นค่ามาตรฐานแบบไม่ได้ปรับให้มันเอียงขึ้นเอียงลง ไม่งั้นเหาะแน่นอน มันแรงนะ แล้วการถ่วงน้ำหนักของ GTR จะอยู่แบบนี้แน่นอนนะ กดรีเซ็ตไปเลย ไม่ต้องไปเอาขึ้นเอาลงอะไรเงี้ยนะ เอาไว้ตรงกลางนะครับ รถมันจะได้แรงๆ ถ้าเกิดว่าปรับอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการขับกันนะครับว่าคันนี้แรงแค่ไหน เป็นไง ลูฟี่เกียร์สองด้วย เรามาดูสนามแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็น City หนึ่งนะ ที่ผมเจอเนี่ยเป็นรถบัสทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมสับให้ดูก่อนเลยอย่างแรก คือรถไอ้ GTR เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลย แค่สับให้สวยๆพอนะครับ เห็นปะ สี่จุดแปดศูนย์ เดี๋ยวดูอีกรอบ อันนี้ก็เจอรถบั๊กเหมือนกันนะ คือผมบอกเลยว่าบั๊กทั้งนั้นอะแล้วบั๊กนี่เอาผมไม่ลงด้วยนะครับ GTR เป็นรถที่แรงจริงๆ ผมก็ว่าทำไมมันขับกันเยอะวะ เดี๋ยวผมสับให้ดูนะครับ คือผมสับ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้สับเร็วมากอะเพื่อนๆ มือหงิกแล้วไง เดี๋ยวนี้มือมันสับไม่ค่อยทันนะครับ แต่ก็แรงอยู่ดีเห็นปะ สี่จุดแปดห้า โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น มีคนถามนะครับว่าจำเป็นต้อง burn ยางไหม รอบ แปดพันห้าร้อย คือผมบอกงี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ชาร์จอย่างเดียวแล้วก็สับ สับสวยๆพอ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าสับแบบแนวตั้งได้ เออ มันทำได้นะ แล้วรถก็แรงด้วยนะครับ ลองไปสับดูนะ สี่จุดแปดหก เดี๋ยวมาดูสนามสองกันเลยนะครับ ก็เป็นสนามทางยาวไฮเวย์ คือแน่นอนสับยังไงก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ไอสับแบบ drift mode แบบที่ผมทำตอนเนี้ย รถมันจะปัดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคุมรถไม่ดีอ่ะ อ่า สี่จุดแปดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูสนามสุดท้ายกันเลย ก็เป็นสนามทะเลทรายนะครับ ผมบอกเลยว่าสนามนี้โคตรเกรียน ผมจะวิ่งแบบไม่สับให้ดูก่อน เดี๋ยวดูเวลานะ อ่า เกือบลงสี่วิเหมือนกันนะครับ วิ่งแบบไม่สับ ทีนี้มาดูแบบสับกันดีกว่านะครับ เอาแบบรถสเต็ป สี่หนึ่งสี่ ดั้งเดิมเลย เดี๋ยวเล่นให้ดูว่าเขาทำกันไง ก็สับไปเลยนะครับ แบบ drift mode เนี่ยรถมันจะแรงนะ แต่คุมยาก ไอ้ด่านนี้มันมีทางโค้งด้วยต้องระวัง ดูเวลากันเลย สี่จุดแปดแปด โอ้โห โคตรแรงเลยบอกให้ ให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวไม่ชัด เดี๋ยวไม่เคลียร์ จัดไปดิ เต้าหู้อยากเจอเหรอ ไอ้น้องชาย คือมันสู้ GTR ไม่ได้อะผมบอกเลย เนี่ย เดี๋ยวสับให้ดูนะครับ รอบนี้น่าจะแรง ยังไง อื้อหือ ดูเวลานะครับ เห็นว่ารถเหาะเลย สี่จุดเก้าหนึ่ง รถก็เหมือนจะแรง ทำไมเวลามันไม่ค่อยดีเลยวะ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบให้ดูอีกรอบนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สี่วิแน่นอน เกียร์นี้เท่านั้นเลยนะเพื่อนๆลองเอาไปจูนแล้วเล่นกันดู หลุดละเนี่ย เห็นปะ ผมก็สับแม่งมั่วเลยตอนเนี้ย ยังไงก็ได้อ่ะ อ่า สี่จุดเก้าแปด นะครับ ยังไงก็สี่วิอยู่ดี ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ GTR